เปิดจำนวนเงินของญาติ เปิดจำนวนเงินที่ญาติ ยื่นขอประกันใบเตย แต่ไม่สำเร็จ เรียกได้ว่าทนายความดีเจแมนและใบเตย เปิดเผยว่าศาลมีคำสั่งยกฟ้องคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว จำเลยทั้งหกคน ขั้นตอนหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะนำตัวจำเลย ไปคุมตัวยังเรือนจำพิเศษ กรุงเทพมหานคร และทัณฑสถานหญิงกลางต่อไป วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก ญาติของนางสาวสุธีวรรณ หรือใบเตยกุญชร ร้องนักแสดงชื่อดัง จำเลยที่สอง คดีฉ้อโกง แชร์หมายเลขดำ อ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้า ล้านบาท ขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างพิจารณา ก่อนหน้านี้ญาติของนักร้องสาวใบเตย ได้ยื่นคำร้องเป็นเงินสดจำนวน ห้า ล้านบาท และขอปล่อยตัวชั่วคราวมาแล้วหนึ่งครั้ง วันที่พนักงานอัยการนำตัวมา ยื่นฟ้องเป็นจำเลยต่อศาลอาญา แต่ศาลอาญาไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว เนื่องจากเห็นว่ามีการกระทำเป็นกระบวนการ มูลค่าความเสียหายเป็นจำนวนมาก ส่งผลเสียหายวงกว้าง พฤติการเป็นเรื่องร้ายแรง และจำเลยถูกฟ้องว่าร่วมกับผู้กระทำความผิดหลายกรรม หากปล่อยชั่วคราวเกรงจะหลบหนี